ด้วย หมี หมีน่ารัก มากมากเลยค่ะทุกคน หมีน้อย ของเยอะไม่แพ้ข้างล่างเลยค่ะทุกคน ของเยอะมากอะ เยอะแบบเยอะมาก แม่เจอนี้ด้วยปากกาค่ะ เอาไปวาดรูป มีโปเกมอนด้วยค่ะทุกคนดูสิ ว้าวตุ๊กตาก็รักเต็มไปหมดเลยดูสิมีตุ๊กตากระต่ายด้วย เหมือนเกมที่เราเคยเล่นเลยเกมกระต่ายที่เราต้องพาเขาไปเล่นน้ำพาออกข้างนอก เขาทับเกิร์ล เปลี่ยนชุดให้เขาได้ด้วยนะคะเนี่ย ว้าว ตอนนี้เรากำลังมานั่งพักกินฉ่ำอยู่นะคะนี่ฉ่ำของแท้ของจริงเลยดูดิ บรรยากาศดีนะคะ แอร์ก็เย็น แต่วันนี้คือวันที่เขาจัดเทศกาลย้อนหลังวันสุดท้ายนะคะ แต่ทุกคนมากันได้นะคะเพราะว่าฉ่ำก็ยังขายเหมือนเดิมค่ะ ยัมมี่
มากี่ทีก็ซื้อเนาะ เพราะว่าอะไร
มา
อร่อยเพราะว่ามัน ชอบ
เบาหวานขึ้นตา
อะไรนะ
ฉ่ำค่ะ ทุกคนคะตอนนี้มีคนแย่งกินฉ่ำ ดูสิ คนแย่งกินฉ่ำ <laughs> มีคนแย่งกินฉ่ำคนแย่งกินฉ่ำแอบมาดูรองเท้าพละคู่ใหม่กันค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะ ลองนะคะว่ามันใส่ได้ไหม
อ่ะตะกร้า
ว้าวได้เลยโอเค
เคกว่าเพราะว่าพาราไม่ควรใส่แน่
โอเค
ตัว
เลย
คือว่า โอไหมลูก
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจ
เอง
เบอร์ตอบที่เขาลอง
ขอบคุณค่ะ ไปเสร็จด้วยค่ะขอบคุณค่ะมือ
ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาแม่ไปกินข้าวกันค่ะ แม่เราเดินจนจะเป็นลมแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็พาพ่อกับแม่มากินข้าวแล้วนะคะที่ร้านอิจิบังค่ะตอนนี้กับข้าวของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเราสั่งน้ำพลัมไปนะคะอู้น่ากินมากเลย ร้านอิจิบัง
มีอะไรบ้างคะสั่งอะไรไปบ้างคะ
สั่งสปาเกตตี้
ไม่ใช่บะหมี่เย็น
บะหมี่เย็น
อันนี้จะเป็นบะหมี่เย็น
อันนี้ไม่บะหมี่เย็นของเราค่ะ
อันนี้ลูกชิ้นอะไรคะ
ลูกชิ้นหมายเลข 8
ชิ้นหมายเลข8 เดี๋ยวจะ
ลูกชิ้น number 8
ว่านี่
กินน้ำ
นี่อะไรคะ โอ้